ความจริงของชีวิตคือเราไม่รู้ว่าจะมีพรุ่งนี้อีกกี่วัน อย่ารอให้วิกฤตมาถึง จึงค่อยมองหาทางออกให้ใจ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เสียงธรรมนำชีวิต ธรรมะหัวข้อ อย่ารอให้ป่วย จึงคิดถึงธรรมะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นที่สำคัญมาก และใกล้ตัวเราทุกคนครับ นั่นคือเรื่องของการใช้ชีวิตอย่างไร ให้มีธรรมะนำทาง ก่อนที่เราจะต้องเผชิญกับความเจ็บป่วย หรือความทุกข์ครั้งใหญ่ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่า คนป่วยแล้วถึงจะเข้าวัด หรือรอให้มีปัญหาแล้วค่อยหันหน้าหาธรรมะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ในสังคมเรา แต่ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องฉุกคิดว่าทำไมเราต้องรอให้ถึงวันนั้น ในโลกยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ ความกดดัน และความไม่แน่นอน เราทุกคนต่างวิ่งตามเป้าหมายต่างๆ ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เงินทอง ความสำเร็จ หรือความสุขสบายทางวัตถุ เราทุ่มเทแรงกาย แรงใจไปกับการสร้างสิ่งเหล่านั้น จนบางครั้งเราก็หลงลืมไปว่า กายของเรามีขีดจำกัด และใจของเราก็ต้องการการดูแลไม่แพ้กัน ลองนึกภาพนะครับ เราดูแลรักษารถยนต์อย่างดี เอาเข้าศูนย์ตามกำหนด เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสม่ำเสมอ เพื่อให้รถอยู่กับเราไปนานๆ แต่กับร่างกายและจิตใจของเราเอง เราดูแลมันดีพอแล้วหรือยัง เรามักจะรอให้ร่างกายส่งสัญญาณเตือน เช่น ปวดหัว ตัวร้อน อ่อนเพลีย หรือแม้กระทั่งตรวจพบโรคร้ายแรงเสียก่อน จึงค่อยหันมาสนใจสุขภาพอย่างจริงจัง ธรรมะก็เช่นกันครับ หลายคนมองว่า ธรรมะเป็นเรื่องของคนแก่ คนป่วย หรือคนที่ใกล้จะตาย แต่จริงๆ แล้ว ธรรมะคือเครื่องมือหรือคู่มือชีวิตที่ทรงพลัง ที่จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีสติ มีความสุข และเตรียมพร้อมรับมือกับทุกความเปลี่ยนแปลงได้อย่างเข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงวิกฤตครั้งใหญ่ที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ทำไมเราจึงไม่ควรรอให้ป่วย จึงคิดถึงธรรมะ ธรรมะช่วยป้องกันปัญหาไม่ใช่แค่แก้ไข การมีธรรมะในใจตั้งแต่เนิ่นๆ เปรียบเสมือนการสร้างภูมิคุ้มกันให้ชีวิตครับ เมื่อเรามีสติ เราก็จะทำอะไรด้วยความรอบคอบ คิดไตร่ตรองก่อนพูด ก่อนทำ ลดโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาด หรือความขัดแย้งกับผู้อื่น เหมือนการที่เราดูแลสุขภาพดีๆ ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เราป่วยหนัก ธรรมะคือพลังใจในวันที่อ่อนแอ เมื่อวันที่เราต้องเผชิญกับความเจ็บป่วย ความสูญเสีย หรือปัญหาชีวิตที่หนักหน่วง หากเรามีธรรมะอยู่ในใจเป็นทุนเดิม เราจะมีพลังใจที่เข้มแข็ง มีความเข้าใจในเรื่องของความเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงแท้ เป็นธรรมดาของโลก เราจะสามารถยอมรับและผ่านพ้นสถานการณ์เหล่านั้นไปได้ ด้วยสติและปัญญา ไม่จมอยู่กับความทุกข์นานเกินไป ธรรมะช่วยให้เราใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ การมีธรรมะในชีวิตประจำวัน ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเลิกทำงาน เลิกสนุกสนาน หรือต้องเข้าวัดทุกวันนะครับ แต่หมายถึงการที่เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ รู้จักพอประมาณ รู้จักแบ่งปัน รู้จักให้อภัย และรู้จักขอบคุณในสิ่งที่เรามี สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น มีความสุขจากภายในที่ยั่งยืน ความไม่แน่นอนคือความแน่นอนของชีวิต เราไม่มีทางรู้เลยว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น บางคนอาจป่วยกระทันหัน บางคนอาจประสบอุบัติเหตุ หรือบางคนอาจต้องเผชิญกับการพลัดพรากจากคนที่รัก หากเรามีธรรมะอยู่ในใจ เราจะพร้อมเผชิญหน้ากับความจริงเหล่านี้ได้ โดยไม่ตกใจหรือสิ้นหวังจนเกินไป แล้วเราจะนำธรรมะเข้ามาในชีวิตประจำวันได้อย่างไร โดยไม่ต้องรอให้ป่วย นี่คือวิธีง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถเริ่มต้นได้เลยครับ
เริ่มต้นด้วย สติ สติคือการระลึกรู้ การรู้สึกตัวทั่วพร้อมในปัจจุบันขณะครับ ตื่นเช้ามามีสติกับการหายใจ ลองใช้เวลาสัก 5-10 นาที นั่งนิ่ง ๆ แล้วสังเกตลมหายใจเข้าออกของตัวเอง สัมผัสถึงการพองยุบของหน้าท้อง หรือลมที่ผ่านปลายจมูก กินอาหารอย่างมีสติ ลองเคี้ยวอาหารช้าๆ รับรู้รสชาติ กลิ่น สัมผัสของอาหารแต่ละคำ ไม่รีบกิน ไม่วอกแวก ทำงานอย่างมีสติ ตั้งใจจดจ่ออยู่กับงานที่ทำตรงหน้า ไม่ปล่อยให้ใจลอยไปคิดเรื่องอื่น ทำทีละอย่างด้วยความตั้งใจ ใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีสติ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การพูด การฟัง การขับรถ การทำกิจกรรมต่างๆ ให้เราอยู่กับสิ่งนั้นๆ อย่างเต็มที่ การฝึกสติบ่อยๆ จะช่วยให้จิตใจของเราตั้งมั่น ไม่ฟุ้งซ่าน และเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาธรรมะด้านอื่นๆ ครับ 2. ฝึกสมาธิแม้เพียงชั่วครู่ สมาธิคือการตั้งมั่นของจิต ไม่จำเป็นต้องนั่งนานๆ หรือนั่งในท่าที่ยาก พักสายตาและใจระหว่างวัน หากรู้สึกเหนื่อยล้าจากการทำงาน ลองหลับตาลงสัก 1-2 นาที แล้วตั้งใจอยู่ที่ลมหายใจหรือเสียงที่ได้ยินรอบตัว ใช้สมาธิกับการทำกิจกรรมที่ชอบ เช่น การฟังเพลง การอ่านหนังสือ การปลูกต้นไม้ การทำงานศิลปะ หากเราจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นๆ ด้วยใจที่เป็นหนึ่ง นั่นก็คือการฝึกสมาธิรูปแบบหนึ่งครับ สวดมนต์หรือภาวนาสั้นๆ สำหรับผู้ที่นับถือศาสนา การสวดมนต์หรือการภาวนาบทสั้นๆ เป็นประจำ ก็ช่วยให้จิตใจสงบและมีสมาธิได้ดี 3. พัฒนาปัญญาผ่านการเรียนรู้และการพิจารณา ปัญญาคือความเข้าใจโลกและชีวิตตามเป็นความจริง ฟังธรรมะจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ มีพอดแคสต์ บทความ หรือคลิปวิดีโอธรรมะดีๆ มากมายในยุคนี้ ลองเลือกฟังหรืออ่านในเวลาว่าง อ่านหนังสือธรรมะ เลือกหนังสือที่เขียนด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย และเหมาะกับวัยของเรา พิจารณาความเป็นจริงของชีวิต ลองคิดทบทวนว่าทุกสิ่งไม่เที่ยงแท้ มีเกิด มีดับ มีสุข มีทุกข์ มีได้ มีเสีย เมื่อเราเห็นความจริงเหล่านี้ด้วยตัวเอง เราจะปล่อยวางความยึดติด และไม่เป็นทุกข์มากเกินไป 4. เริ่มแบ่งปันและให้ตั้งแต่ตอนนี้ การให้ทานและช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ แรงกายหรือกำลังใจ ก็เป็นการสร้างบุญและสร้างความสุขให้กับตัวเอง แบ่งปันเล็กๆ น้อยๆ อาจจะบริจาคเงินจำนวนเล็กน้อย ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก หรือแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ดีๆ ให้กับผู้อื่น เป็นผู้ฟังที่ดี บางครั้งการเป็นผู้ฟังที่ดี ให้กำลังใจคนอื่น ก็เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน เริ่มต้นจากคนใกล้ตัว ช่วยเหลือพ่อแม่ พี่น้อง เพื่อนฝูง ในเรื่องที่สามารถทำได้ การให้ไม่ได้ทำให้เราขาดไป แต่กลับเติมเต็มความสุขในใจของเรา และเป็นพลังงานบวกที่ส่งผลดีต่อทั้งตัวเราและสังคม
สุดท้ายนี้ครับ ชีวิตของเราเหมือนการเดินทางที่ไม่รู้จุดสิ้นสุดเมื่อไหร่ และเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่คาดฝัน การมีธรรมะอยู่ในใจตั้งแต่ตอนนี้ ไม่ใช่การรอให้เกิดเรื่องร้ายๆขึ้นเสียก่อน แต่เป็นการเตรียมพร้อมและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชีวิตของเรา อย่ารอให้ร่างกายส่งสัญญาณเตือนด้วยความเจ็บป่วย อย่ารอให้จิตใจส่งเสียงร้องว่าไม่ไหวแล้ว จึงค่อยหันมาหาธรรมะ เริ่มต้นได้เลยตั้งแต่วันนี้ครับ ด้วยการมีสติในทุกย่างก้าว มีสมาธิในทุกลมหายใจ และมีปัญญาเป็นแสงสว่างนำทาง ชีวิตของคุณจะสงบสุข มั่นคง และพร้อมเผชิญมากกับทุกความจริงได้อย่างเข้าใจและงดงามครับ วันนี้ทางช่องเสียงธรรมนำชีวิต ธรรมะ อย่ารอให้ป่วยจึงคิดถึงธรรมะ ต้องขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีปัญญา และมีความสุขในทุกวันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ